สิ่งที่ลูกค้าชื่นชอบเพราะอะไร
ตัวนี้เลย
ทำไม น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแล้วก็การบริการเราจะคุยกับลูกค้าตลอด
โอ้ยเจ๊ก็ใช้ของดีอีกแล้ว ปกติผักชีนี่ไม่รู้จะมีไว้เพื่ออะไรนะถ้าลูกชิ้นปิ้งย่างเนี่ยไม่มีผักชีเนี่ยจากวันแรกจนถึงวันนั้นวันแรกมีอะไรนะเจ๊จูขาย
ปลาหมึกปลาหวานหอยแมงภู่เนี่ย
สามอย่าง
ใช่
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้
กี่ประเภท
น่าจะสี่เกือบสี่สิบอย่าง
เกือบสี่สิบไปดูกันไหมมาดูไปดูนี่อันนี้
จะ
อันนี้แนววัยรุ่นหน่อย
ใช่ อันนี้เป็นไก่ป๊อป
เออเริ่มมีวัยรุ่นแล้วนอกจากบาร์บีคิวมีพวกไก่ป๊อป
แล้วตอนช่วงมีโควิดเราก็เจ้าแรกที่เอามานึ่งขาย
นึ่งเหรอ นึ่งคนก็ชอบใช่ไหม
ใช่เพราะช่วงมีโควิดอ่ะคนจะกินร้อนกินร้อนอย่างเดียว
เออ กินร้อนอืม
มันจะมันจะร้อนขึ้นมาเราจะลวกให้ลูกค้าใหม่อย่างเดียว
อ๋อจ้ะมันจะร้อนเราอุขึ้นมา
ใช่เดี๋ยวบาร์บีคิวไหมกี่บาทอ่ะ
อ๋อเกี๊ยวปลา
ซึ่งเมื่อก่อนที่พี่ไปขายก๋วยเตี๋ยว
อ่าฮะ
พี่ก็จะใช้ก๋วยเตี๋ยวใช้ใช้ใช้เกี๊ยวปลาตัวนี้
สี่ไม้
เกี๊ยวปลาที่ทำก๋วยเตี๋ยวเลยฮะ
เกี๊ยวปลานายเคี้ยม
สาม สามไม้พอ
ของสามย่าน
โอ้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 เจ้าดังเนี่ยโอ้
เป็นบาร์บีคิวอะไรคะ
เจ้าดังเจ้าดังอันนี้ยอมรับเลยนะของนายเคี้ยมเขาจะตัวเขาจะหนึบ
ครับครับ
ไม้บาร์บีคิวอะไรอ่ะ
มีหมูสามชั้น
หมู
ไก่
อืม
หนาตึกๆเลย
เอาหมูเอาหมู
<laughs>
สามไม้จ้ะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้ให้ลูก
ครับ
เอาของนู้นเลยบาร์บีคิวไหมจ๊ะ
อืม
ตัวแรกเลยที่เราเราขายนั่งขายด้วยเตาอังโล่เล็กๆไม่ใช่จุดเริ่มต้น
นี่จุดจุดเริ่มต้นยังอยู่นะ <laughs> นี่ตำนานนะเนี่ยตำนาน
ใช่พี่สาวเขาจะคอยเสียบให้
อ๋อไล่มาเรื่อย อ๋อครับอืมอืมอืม
แล้วก็มีปลาหวาน
แล้วปลาหวานโอ
หอยแมงภู่
้ นึกถึงตอนเด็กเลยหอยด้วย
ใช่ มีหอยแมงภู่แล้วก็
อ่าตอนนี้เริ่มมีหมึก
ปลาหมึก
อ่าอ่าอ่า
ตัวนี้ค่ะที่เราเคยขายกันไม้ละห้าบาท
อ๋อสมัยก่อน
เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
โอ้สมัยเด็กอันนี้ก็ไล่มาเรื่อยฮะ
แล้วทีนี้ก็จะมีเป็นตัวตัวไฮไลท์ของเราคือตัวนี้เราเคยขายห้าบาท
อ๋อ อืม
เราขึ้นเมื่อเมื่อปีที่แล้วนี่เองเพิ่งจะมาขึ้นลูกค้าเนี่ย
อืม ไม้ละเจ็ดบาท
เป็นไม้ละเจ็ดแล้วตัวนี้จะเป็นไส้อั่วค่ะ
โอ้เยอะมากเลยแต่เด็กชอบมากนะไอ้ขอไส้ไส้กรอก
ใช่ตัวนี้ถ้ามาจันทร์ต้องกินตัวนี้
ครับ อืมขอบอกว่าไอ้มีสีชมพูชมพูอ่ะชอบ <laughs> ไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพวกอันนี้จะเป็นลูกชิ้นหนองบัว
เออ เออไฮไลท์เลยอื
ลูกชิ้นหนองบัว
ลูกชิ้นหนองบัวต้องมีฮะ
ใช่ แล้วก็ตัวนี้เป็นเอ็นหมูไปรษณีย์
อ๋อ นี่
เนี่ยแหละที่เราเอามาย่างใช
คัดของดี ของจังหวัดมาหมดเลย
่อย่างดีเลย
อ๋อครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอ็นหมูของระยอง
อ๋อ
เขาจะไม่ทำลูกเล็กเขาจะทำลูกแต่ลูกใหญ่แต่อร่อย
ลูกใหญ่ๆๆ ครับ
แล้วตัวนี้ตัวเนี้ยขายดี
อืม
คือหมูพริกไทยดำ
อ๋อ หมูพริกไทยดำ
จะหอมพริกไทย
อืม
จะหอมพริกไทยมากเลยตัวนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นหมูยอ
ๆหมูยอ
หมูยอเนี่ยของคือป้ากับลุงลุงบัวเนี่ยเขามาขายที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าอ่ะเวลามีงานนะคะเราพอดีเราก็ได้เขาตรงที่ขายตั้งแต่ขายก๋วยเตี๋ยว
อ๋อครับ อืม
ก็จะยี่ยี่สิบกว่าปีตั้งแต่ปีสี่ห้า
อืม
ก็เขาเอามาส่งให้เราทุกวัน
อืม ครับ เบคงเบคอนแนวแบบ
เบคอนนี่เรามาห่อเองค่ะ เราจะใช้ของ ซี พี
โอ้เจ๊ก็ใช้ของดีอีกแล้ว <laughs> ดีทุกอย่างเลย
ไม่ใช่ใช่เราเป็นคนชอบกินเนาะชอบกิน
ลูกค้าถึงติดไง เดี๋ยวอ๋อชอบกินด้วยเออใช่
ชอบกินถึงว่า
นึกถึงเราเราเป็นคนกิน
ตอนที่เราไปซื้ออ่ะทำไมก็ห่อแค่แบบเหมือนพันแค่ชั้นเดียวแบบนิดเดียวอ่ะ
อ๋อครับ
อย่างของเมื่อก่อนกินสองของสีไทยตลอด
อาๆใช่
อ่า
ยี่ห้อดัง
ใช่เห็นแล้วก็แบบเราอยากกินเบคอน
อืม
มีแต่ไส้กรอกทีนี้เราก็มาห่อห่อเบิ้ลเลย
เออ อืมเจ๊ก็เข้าใจด้วยความเป็นเป็นเป็นเราเป็นคนซื้ออะเนาะ
เอาเอา เราเราเคยเป็นคนซื้อ
เราสวมบทเป็นคนซื้อเรากลับไปเราก็ต้องอยากกินดีๆอะเนาะ
แล้วเราก็อยากกินดีๆเราก็จะเชียร์ลูกค้าได้
ใช่ครับ อืมเอออันนี้ไปไปดูน้ำจิ้มเลยดีกว่า
อ่า เดี๋ยว
เนี่ยครับที่ที่ชอบก็คือเนี่ยเนี่ย่
ตัวนี้ตัวนี้ใช
ปกติผักชีนี่ไม่รู้จะมีไว้เพื่ออะไรนะจริงๆแล้ว <laughs> แต่เรารู้ว่าวันนี้ถ้า
ถ้า
ถ้าลูกชิ้นปิ้งย่างเนี่ย
ลูกชิ้นจะต้องมีผัก
ไม่มีผักชีเนี่ย
ตัวเนี้ยค่ะ เราจะใช้ผักชีสดๆแบบซื้อวันละเป็นโลอ่ะ ใช้ประมาณสามถ้วยต่อวัน
ใช้
น้ำจิ้ม
ผักชี
น้ำจิ้ม
แล้วผักชีใช้เยอะไหม
หนึ่งโลต่อวัน
หนึ่งโล
หนูใช้สามถ้วยเนี้ย
อ๋อสามถ้วย
ที่ใช้สามถ้วยเนี้ย
อ๋อครับ
แล้วก็พริกเกลือเนี่ยประมาณถ้วยครึ่ง
อ๋อมีน้ำจิ้มอันนี้
แล้วก็จะมีน้ำจิ้มเด็กอ่ะ
น้ำจิ้มเด็กหวานๆอ๋อไม่ใช่
หวานหวานแต่เราไม่ใช้บ๊วย เพราะว่าถ้าเราใช้บ๊วยปุ๊บเนี่ย เราจะมาแซมกับตัวอื่นไม่ได้เลย
อ๋อมาผสมพริกเกลือไม่ได้
กลิ่นมันก็จะขึ้นบ๊วยเลย
เออใช่
นึกออกไหมคะ
กลิ่นไม่เข้ากัน
ใช่จะไม่โอ
โอ้เจ๊ละเอียดมาก
ตรงเนี้ยเราจะเราค่อนข้างที่จะชอบทำอาหาร
อ๋อ
ก็เลยแบบค่อนข้างที่จะรู้ว่า เออ อันนี้ไม่ไม่ไม่มิกกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนการเป็นเชฟอะเนาะนึกอยากจะดัดแปลงดัดแปลงสูตรโดยมั่วๆไม่ได้ <laughs> มันมันมันมีบางอย่างที่มันเข้ากันได้หรือไม่ได้เนาะ
เราก็จะไม่ทำตัวนี้หวาน จะไม่ใส่น้ำตาลเลย
อ๋อเพราะถ้าเกิดว่า
นิดเดียวใส่นิดเดียว เพราะว่าตัวนี้หวานแล้ว
ส่วนใหญ่ คนจะชอบผสม
ใช่
อืม
คือตัวเนี้ยจะหวานละ
อ่ากลัวหวานผสมนมนิดหนึ่ง
ใช่ แล้วมันจะออกเป็นรสมะนาวมาหอมกลิ่นมะนาวกับพริกขี้หนูสด มะนาวแท้ๆเลย
มะนาวแท้เลย
แล้วก็ใช้เป็นพริกสด พริกขี้หนูสดอะค่ะ
พริกหนูสด
มาปั่นรวมกันเพราะตำไม่ไหว
ตำไม่ไหวเหมือนกัน
เมื่อก่อนเมื่อก่อนตำ
ช้าด้วย
ก็ไม่ไหว
ช้าด้วยเท่าไหร่ครับ
<laughs> ก็ยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเลยไม่ตำแล้วก็จะมาผสมกันมิกกันมันจะอร่อย
เออ อืม
ใช้ผสม
จ้ะแต่จริงๆผมว่าทีเด็ดคือมันน้ำจิ้มที่แบบมี
มีผักชี
ผักชีโรยเนี่ย
มันเข้ากับน้ำจิ้มของบ้านเราเนี่ยตัวเนี้ยเราจะไม่ใช้มะขามไม่ใช้อะไรเลยนะคะ
หอม หอม ครับ
เป็นน้ำจิ้มของจันทบุรีแท้ๆเลย
อืม
เมื่อสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
แม่ชอบทำไว้หม้อหนึ่งเล็กๆไว้หลังบ้านเพราะลูกตั้งสิบคน
โอ้
ใครอยากกินเขาจะทอดหมูไว้บางคนก็จะเอาน้ำจิ้มเนี่ยไปราดโดยที่ไม่มีผักนะคะเมื่อก่อนเนี่ยตอนผักชีแพงๆอ่ะให้แพงเราก็ต้องใช้ถึงหกขีดอย่างน้อยเลยอะ
ครับ อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ อ๋อครับๆอือฮึ
คือคือซื้อได้แค่นั้นอ่ะเพราะว่าโลตั้งสามร้อย
อืม ครับ
มันไม่ไหว <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ผักชีมันจะเริ่มปลูกกันเยอะละ
เออ เออ เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยครับ
ใช่
ยุคนี้ก็ต้องมีระบบสแกนผมจำได้ว่าผมเคยมาทำตอน
ทำตอนคนละครึ่ง
คนละครึ่งมาใหม่ๆ
ใช่
ก็มาร้านเจ๊จูเนี่ยนะแต่ตอนนั้นมัวแต่มัวแต่สนใจแอปไอ้ระบบการสแกนคนละครึ่งอยู่
แล้วคนเยอะมาก โอเคค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวจะจะเพิ่มอะไรอีกไหมครับ <chuckles>
ปกติเลยอ่ะจะมีแจงรอน
ฮะ
แจงรอนเคยทานไหม
มันคือ ไม่มันคืออะไรอะเดี๋ยวมันของจันทร์เปล่า
คือทอดมัน
มันของพื้นบ้าน
เคยไปที่บางแสนไหม
อ๋อบางแสน
มันจะเป็น จะเป็นลูกๆมันจะมีสี่ลูกไม้ละน่าจะไม้ละยี่สิบหรืออะไรประมาณนั้น ของเรามาย่าง
อ๋อ
เขาเขาจะเรียกแจงรอนแต่ว่าถ้าเราไปใต้เขาจะเรียกจับหลักจับไม้
อะฮะๆ
ตอนที่ไปขายริมน้ำอะขายเยอะมากวันละสี่ร้อยไม้
ครับ เออเดี๋ยวเป็น project ต่อไปเนาะ
มันมันมันแล้วแต่ว่างก็จะทำอะค่ะ
ต้องถาม
เสริมนู่นเสริมนี่เราจะมีลูกค้าประจำประจำอะกรุงไทย
ก็เลยอะ อะฮะ
แล้วก็ขนส่งขนส่งจังหวัดที่ที่เราไปต่อทะเบียนรถนี่แหละ
ครับ ครับๆๆ
แล้วก็ พวกแบงค์ตามแบงค์อะจะเยอะ
อืมสำนักงาน
ค่ะ
เวลาเขาซื้อทีผมว่าก็
สี่ร้อย
หลายร้อยนะ
สี่ร้อยแปดร้อย
โอ้โฮ
บางคนก็โทรมาสั่งพันหนึ่งจัดมาเลย
เออผมว่ามัน
แล้วตอนนี้เราลงแก๊ปด้วยไงคะคุณก็เลย
เออ
มีเราลงแก๊ปอยู่
คิดว่าสิ่งที่เราเขาดึงเราดึงดูดลูกค้าลูกค้าชื่นชอบ เพราะอะไร
ตัวนี้เลย
ไม่ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแล้วก็การบริการเราจะคุยกับลูกค้าตลอด
คุยตลอด
เรียกลูกค้า
อ๋อ
จะพอจะจอดมาเลยแวะมาเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่ อัธยาศัยดีว่างั้นยิ้มแย้มแจ่มใสเออนี่สำคัญมากครับ
ขอให้ได้คุยกับลูกค้าบ้าง
อืมออกแนวแบบ
นิสัย
คุยด้วยช่างเจรจาคนเพลินมันก็เพลินไปนะเราก็มีเพื่อนมีสังคม
ใช่ ใช่ใช่เหมือนกับว่าใช่เราจะรู้จักคน
อามีสัง
ยังไงก็แวะมานะคะมีสินค้าให้เลือกหลายอย่างเลยน้ำจิ้มอร่อยเด็ดมากค่ะ
เอ่อที่ไหนเอ่ย
ตรง หน้าเซเว่น
อ่าเซเว่น
ตลาดน้ำพุ
น้ำพุแล้วก็ข้างป้อมป้อมป้อมตำรวจอา
ตรงข้ามป้อมตำรวจ จ้า